การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเฮียฮู ฮู บนบนบน
โอ้ค่ะไม่อยากจะ สูงนะคะหนักมือค่ะพ่อใหญ่
ดักมือดักควานนะครับผม
หนักมือหนักควานค่ะเพราะว่า ควานของพ่อใหญ่นี้รู้สึกจะ
อะไรครับ
แก้มจะออกนะคะ
สมบูรณ์บ่
สมบูรณ์เหมือนพ่อใหญ่ค่ะ
โอ้ครับ
สงสัยจะอิจฉาพ่อใหญ่มากนี่
สงสัยแม่ควานเลี้ยงดีครับผม
<laughs> ดูพ่อใหญ่กับควานนี่โอ้
สมส่วนกันเลยใช่ไหมครับผม
นี่นะคะเพราะว่าควานช้างกับช้างนะคะ จะเหมือนกันนะคะ
ครับทุกเชือกเลยครับผมที่สังเกตมานะครับผม ช้างก็นิสัยก็ยังเหมือนกันนะครับผม
โอ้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 พ่อใหญ่
กล้วยเขานะ
พาพ่อใหญ่ไปเดินเล่นค่ะ
ครับช่วงนี้ก็ เป็นช่วงทำนาเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาพาผู้ใหญ่ออกเดินนะครับ วันนี้ก็ พาผู้ใหญ่ออกเดินหน่อยนะครับผม
พ่อใหญ่งอนค่ะพ่อใหญ่งอน
ครับ
พ่อใหญ่อยากเดิน
ครับ
อยากเที่ยว พาพ่อใหญ่ไปเที่ยวค่ะ
ครับเที่ยวกินหญ้านะครับ
ถ้ามีเวลาก็จะพาพ่อใหญ่เดินเล่นนะคะ
ก็จะได้ คลายเครียดนะครับผม
พ่อใหญ่
ว่าอยู่ในที่เก่านะครับผม
แวะค่ะแวะแต่ไม่ชิมค่ะ
โอ้ เพราะว่าแถวนี้ครับต้นกล้วยมีแต่ อึช้างนะครับผมเป็นปุ๋ยนะครับอย่างดีครับ แต่เลยไม่แวะครับผม ตรงไหนเนาะแวะของเราดีกว่าพ่อใหญ่ แวะยากของเราดีกว่า ของไร่มาเองเลยนะ
เจ้าของไร่มาเองขอชิมก่อน นี่นะคะเจ้าของไร่ค่ะ
โอ้ชิมลืมชิมเนาะสำรวจดูก่อน นะชิมไหม ดูชิมนะครับผม โอ้เป็นไงเนาะ อยากชิมปะล่ะพ่อใหญ่ อยากเดินเนาะนี่ครับ อยากจะชิมนะครับผม ชิมตัวนี้นิดตัวนั้นหน่อยครับผม ดูครับ
ชิมค่ะเขาเรียกว่าชิมค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ใครอยากเดินมากกว่านะครับผม เราก็ จะปล่อยให้พญาเดินกินเองครับเราก็จะลงจาก โอ้แม่นะครับให้พญาเดินหากินเองเลยนะครับผมสู้เขาแล้วไปไหนนอน มาไปเร็ว มาเร็ว ครับโอ้กินหญ้าเขาแล้วนะ
อย่าไปกินหญ้าเขานะพ่อใหญ่
โอ้ กินหญ้านะครับ กินหญ้าของเรานะครับเดี๋ยวเขาจะว่าเอา ถอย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  มาทางนี้นี่มากินกอไผ่นี่มา ฮะ มาฮะกินไหนมา เฮ้ย ให้กินตามทางไม่ใช่กินหญ้าเขาเออ นู่นก็ไผ่นู่นก็ไผ่ เออ มา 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 นู่นก็ไผ่ไปเลย มาใช่ไหมสองที่ก็ไผ่
<laughs> โอ้
มา
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่จะ ไม่ฟังควานเลยนะคะ
ครับ นู่นไปไหนเนาะ ก็ไผ่มันกินไปกินไร
พ่อใหญ่ก็ แวะ กอไผ่ค่ะ โอ้กอไผ่มีหนอนหรือเปล่าพ่อใหญ่ เดี๋ยวแม่ควานจะไป ส่องเบิ่งก่อนมีบ่ พ่อใหญ่เบาๆพ่อใหญ่ โอ้มีไหมนอ
มีไหม
โอ้มีรอยมีค่ะแต่ว่า
เขาไปก่อนแล้ว
เขาเอาไปก่อนแล้ว
โอ้ยสงสัยเอาไปเมื่อวานมั้ง
รอยยังใหม่ๆอยู่เลย
เฮ้ยเห็นไหม โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเท้าเยอะมาทางนี้มา มาทำมา มาพ่อใหญ่ มาทางนี้มามามา มามามา
นี่ครับผม ตามใจฉันเลยครับ มานี่มานะ มันไปตามทางนี่ เห็นยาเต็มเลย ใช่ไปขนู้นจ้ะเขา ว่า
พ่อใหญ่นี่จะไปชิมหญ้าเขาเรื่อยเลยนะพ่อใหญ่
ครับ อีกแล้วครับไปอีกแล้วครับเห็นไหมครับผม
โอ้รู้สึกว่าจะเดินไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะ
โอ้ย เจอลูกนังหรือเปล่าครับผม
เซโลงัง
โอ้ยคือเข้าไปไหนโอ้ย โอ้ยเข้าไปเลยแล้วป่าหญ้าเขาแล้ว ถอยถอยถอย
ดูพ่อใหญ่เจอน้ำนี้จะทำอย่างไรคะโอ้ พ่อใหญ่แวะน้ำนะคะ
หลุบน้ำครับผม ถ้าเชือกอื่นนี่โอ้เล่นน้ำกระจายเลยนะครับ นี่หลุบน้ำครับผม
<laughs> ถ้าเชือกอื่นนี้ ได้เล่นน้ำแล้ว
โอ้ เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับผมเห็นน้ำไม่ได้
พ่อใหญ่ของเรานี่หลบน้ำค่ะ
โอ้ ไปเล่นโกไผ่นะครับนี่ จะไปไหมโกไผ่โกบุกใหญ่ครับ ผมไม่ไปนะครับผม ไปครับลองดูก่อน มีอาหารถูกใจไปต่อครับผม ก็จะแวะใจด้วยเลยครับ
จะแวะบ่อยค่ะแวะร้านนั้นแวะร้านนี้นะพ่อใหญ่นะ <laughs>
ครับดูครับ โอ้ย เฮ้ยย่าเขาจะดู มานี่มานี่ โอ้ แต่บอกว่าขอไว้หน่อย นะครับ มีหญ้าที่ อร่อยครับเลยไม่แวะครับผม สำรวจดูตรงนั้นสำรวจดูตรงนี้ครับผม มาเลยไปต่อครับ โอ้ เป็นไงน้องสีเนาะ อย่าข้างทางไปนะครับแต่พยายามไม่กินนะครับผม
พ่อใหญ่ว่าไม่กินหรอกขอเดินให้สบายใจ
มา เห็นไหม กินยาเขาแล้ว
<laughs> มาทางนี้พ่อใหญ่ มา
นะครับรู้แล้วครับรู้แล้วยาเขาแล้ว พอหน่อยไม่เอาครับ เพราะว่ามีช้างครับมันกินครับผม
โอ้ พ่อใหญ่นี้โอ้ถ้ามี
ช้างมากินครับผม กินสะอาดมากเลยครับพ่อใหญ่ ไปครับไปดูกอไผ่ครับ
จำเอาเลยนะพ่อใหญ่ แวะชิมกอไผ่ก่อน
กอไผ่ลุย
นี่ร้านนี้อร่อยหรือเปล่าโอ้
ไปเนาะ
เป็นอะไรพ่อใหญ่
เยอะกว่าเยอะครับ
โอ้ <laughs> แห้งก็มาเหยียบนะคะ
ดูครับยกขาข้ามเลยไปไหนนู่นโอ้ย
มาทางนี้มาทางนี้อันนั้นหญ้าเขาพ่อใหญ่หญ้าเขาปลูกโอ้กว่าเขาจะปลูกเกิดนะพ่อใหญ่ ลุ้นนะลุ้นนะกว่าจะปลูกเกิดถอยจ้าถอย
โอ้ย
อะไรคะ เดินค่ะเดินเดินไปเที่ยว
เป็นไร สงสัยอะไร
ไปเที่ยว
นี่กินผีสงสัย เห็นกอไผ่ครับยักษ์ไปครับ มองเห็นกอไผ่ครับเพราะว่ามีหน่อไม้ขึ้นมาครับ
โอ้
มีหน่อขึ้นมาครับเห็นแล้วนี่ ถึงไม่ยอมดูที่แท้เห็นหน่อไม้ครับ
เห็นยอดอ่อนขึ้นมาค่ะเขาเรียกว่าแขนง
อันนี้ครับ
แขนงค่ะแขนง
เห็นไม้ไผ่ครับกำลังอร่อยเลยครับ เริ่มอยากเดินครับเมื่อกี้ พอมองเห็นแล้วของอร่อย
มีหน่อหรือเปล่าควาเลนไปดูหน่อย
ไหน มีไหมเนาะ ให้คนเข้าไปกินอยู่เนาะ ไม่มีครับผมไม่มี โอ้ แมงวีครับหน้าฝนแมงวีเริ่มเยอะอีกแล้วครับ FC ครับผม แมงวีครับ เนาะ
ไผ่ก็ใบเล็กค่ะ ใบไม่ใหญ่ กินไม่อร่อยเลยใช่ไหมพ่อใหญ่ เขาจะเลือกกินแหนงค่ะ แขนงที่ ขึ้นมา
เล็กๆครับผมเขาชอบกินมากเลย
มาทำมา
ไปเลย อย่าเข้าไปปลาหญ้าเขานะไปเลยไปไหนไปเลย อุ้ยน้ำเอาไปเนาะ ดู ช้างป่าครับช้างป่าครับเดินไปเลยครับช้างป่า
โอ้เดินไม่รอเลยนะพ่อใหญ่ ถอยถอย มาพ่อใหญ่มามาน้องเป๊ปซี่
ไปเลยครับพูดสีทางไว
ครูซีค่ะครูซีพ่อใหญ่ โอ้พ่อใหญ่เดินเร็วค่ะเหมือนจะวิ่งเลย ไปไหนแล้วนั่น
ไหนเนาะ
แวะร้านนี้หน่อยพ่อใหญ่ว่ามีอะไรชิม
นี่ครับ ช้างก็จะได้ สบายตัวครับผม ไม่เครียดครับได้เดินนี้ครับผม ยอดเลยนะครับ
ควานลินก็เดินตามพ่อใหญ่เอาค่ะ
ครับ
ปล่อยให้พ่อใหญ่เดินกินหญ้าเอง
เดินเล่นตามสบายเลยนะครับผม แล้วก็มาเดินเป็นเพื่อนพ่อใหญ่ครับ ออกกำลังกายไปด้วยนะครับผม
เพราะว่ารู้สึกจะ พีๆนะคะ
พี่บอ
ขณะไปทำนาทุกวัน
ทำงานทุกวันเหงื่อแตกทุกวันเป็น
พ่อใหญ่ไปไหนแล้วคะเล่นู่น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 
ไปไหนก็ไม่เป็นไรนะครับพ่อใหญ่ใจดีครับ
เดี๋ยวเรา
โอ้อย่าเล่นดินเด้อพ่อใหญ่อย่าเล่นดินนะ อาบน้ำให้อย่างโลเลยนะ โอ้เหมือนช้างป่าไหม FC ครับปล่อยอย่างนี้ครับ FC ช้างป่าหรือช้างเผือกครับผมนี่
ช้างป่าหรือช้างเผือก
ครับผม ปล่อยเดินเลยครับผม
เหมือนเจอช้างเผือกในป่าเลยค่ะ
เริ่มจะตุยนุ้ยขึ้นแล้วครับเพเริ่มจะตุยนุ้ยแล้วนะครับ ว่าช่วงนี้กินดีอยู่ดีครับผม ไปไหนเนาะไปไหนเนาะโอ้ ไปครับ ไปหาอาหารที่ชอบเลย โอ้ไปเนาะ โอ้ไม่ค่อยจะมีอาหารนะครับ เพราะว่าช้างเขาเมื่อ เชือกอื่นเขามากิน มามัดไว้ครับจะไปไหนเนาะ โอ้
แม่เดินเหมือนจะรู้ที่ไปกินเลยนะพ่อใหญ่
ยังเร็วเลยนะครับผม สูงไปมาสูงอย่าเล่นดินเหรอน้ำมาอย่างดีนะ เล่นดินได้ไงนี่ไง
ค่ะ หลังจากที่ ไปเดินเล่นค่ะ พาพ่อใหญ่ไปเดินเล่นกินหญ้าค่ะ ก็ได้เวลากลับบ้านค่ะ แต่พ่อใหญ่ยังไม่อยากกลับ
ถอยก่อนครับถอยหน่อยครับผม กลับไปก็ไปล้างแผลอีกนะครับนี่ FC ครับผม อ๋อ ออกกำลังกายวันนี้ก็จิตแจ่มใสนะพ่อใหญ่นะ ทั้งควานทั้งช้างนะครับผม เดินออกกำลังกายครับ ผมครับอร่อยมากเลยครับ หญ้าธรรมชาติครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ FC ทุกท่านนะครับผม รับชมกันพอสมควรนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝาก FC ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยครับโควิดช่วงนี้ ระบาดหนักนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับอีกครับน้องแพรเสียหน่อยครับก่อนเรื่อง
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับผมโอเคครับ